สวัสดีค่ะบอส
รีบๆแจกแล้วไปทำงาน โปรเจกต์ที่มอบหมายให้ทำอะทำให้เสร็จภายในพรุ่งนี้เช้าด้วย
อันนี้ให้แม่บ้านมาแจกแทนได้ไหมคะ
ตาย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 แล้ว นี่แกกล้าต่อปากต่อคำกับบอสได้ไงจ้ายายป๊อป
งานของใครอ่ะ คนคนนั้นก็ต้องเป็นคนทำสิ เพราะแต่ละคนอ่ะเขาก็มีความรับผิดชอบของตัวเองอยู่แล้วจ้ะ
ใช่แกได้ยินหรือเปล่า
ตามนั้น อุ๊ย ค่ะคุณเต๋า ใช่ค่ะ
แจกไม่ใช่หรอ ทำไม
นี่ ของพวกนี้จะต้องไปส่งให้ลูกค้านะ
ส่วนนี่คือรายชื่อแล้วก็เบอร์โทรของลูกค้าจ้ะ
โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
บอกให้ทำอะไรก็ทำทำเถอะ เรื่องมากนั่นแหละ
อุ๊ยแต่ว่าวันนี้รถของออฟฟิศไม่ว่าง เหลือแต่รถมอเตอร์ไซค์แกขับมอเตอร์ไซค์ได้ใช่ปะ โทษทีนะหลุดมืออะ นะ บีดี
อะไร
แย่แล้ว
ทำไม
ขนมที่ส่งไปให้ลูกค้าเมื่อวานอ่ะมันเน่าแล้วก็บูดหมดเลย
อะไรนะ
เฮ้ยทำยังไงดี
บอกให้แกสั่งของที่ถูกมาไงแต่ก็ไม่ใช่ กินไม่ได้แบบเนี้ย
ก็ ของที่ถูกเราก็จะได้กำไรเยอะไง ฉันก็เลยสั่งของที่ถูกที่สุดในท้องตลาดมาเลย
นี่แก รีบเคลียร์มาจบๆฉันของงบบริษัทมาตั้งถุงละ500
500โอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยฉันคิดไม่ออกหรอกโอ๊ยตายแล้วฉันต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลยเฮ้ยทำไม
ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง
ค่ะ
นี่เธอเอาของไปส่งลูกค้าแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ฉันส่งเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
จะบ้าหรือเปล่า จะรีบไปส่งให้ลูกค้าทำไม
ก็ คุณเป็นคนสั่งให้ฉันไปส่งนะคะ
ฉันพูดว่าเดี๋ยว คำว่าเดี๋ยว ฟังไม่รู้เรื่องเลยหรือไง
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บอสมาพอดีเลย
ก็เด็กนี่นะสิคะบอส เอาของเน่าเสียไปส่งให้ลูกค้า
ใช่ใช่ มันทำคนเดียวเลยนะคะมันทำส่งของให้ลูกค้าคือเน่าหมดเลย
ฮะ แล้วแก้ไขปัญหากันยัง
ยังเลยค่ะบอส คือฉันก็เพิ่งทราบเรื่องอะค่ะ และเดี๋ยวฉันก็ต้องไปต่างจังหวัดด้วย1 เดือนน่ะ ฉันคงต้องวานให้บอสหาคนอื่นจัดการแทนฉันแล้วล่ะค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะบอส